สวัสดีค่ะ เจอแล้วค่ะ สาวอุดรคนไกลบ้านค่ะ หายไปโดนนะคะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สาวอุดรสิกินข้าวเที่ยง มื้อแลงสิไปปาร์ตี้บ้านหมู่ตรงกันข้ามนะคะ บ้านผู้ใหญ่บ้าน โอ้ย นี่ค่ะ แต่แซ่บปะ เพิ่นว่าเฮ็ดยูทูบให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น สาวอุดรก็บ่ค่อยได้มาเนาะ พักหลังนี่พาไอ้ตือกินอาหารน้อยลงนะคะ กะเค็มๆนี่ก็กินอยู่ แต่กะบ่ปานใดนะคะ อันนี้ขนมจีนนะคะ อันนี้บ่แม่นขนมจีนสาวอุดรนะ ขนมจีนสาวอุดรจะหมดแล้ว เส้นเหนียวๆ ขนมจีนเวียดนามค่ะ แต่กี้สาวอุดรก็ขายนี่แหละ ของหนูก็ขายคือเก่าเด้อ สั่งได้นะคะ สามห่อ 100 บาท สั่งในช้อปปี้ก็ได้ แซ่บ ใส่สตอนำ มาค่ะทุกคน กุ้งเด้งๆ กินยามใดก็แซ่บเด้อ